สำหรับจุดเปลี่ยนใหญ่ๆของผู้คนทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ เราก็คงจะต้องไปโฟกัสกันที่ดาวเสาร์ดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ค่ะ ที่กำลังจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เนาะชาวเมษทั้งหลายคะ ตลอด สอง ปีครึ่งที่ผ่านมา ดาวเสาร์ก็โคจรอยู่ในภพลาภะ อยู่ในตำแหน่งโชคลาภของคุณ ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะเถียงแม่หมอในใจแล้วนะคะว่า เอ้าแม่หมอดาวเสาร์อยู่ในลาภะเนี่ยตำราเขาว่าดีไม่ใช่หรือ แต่ทำไมชีวิตมันยังดูวุ่นวายทั้งเหนื่อยทั้งหนัก นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวเสาร์เขาเป็นตัวแทนของความอดทนความทุกข์ความเหนื่อยยากนะชาวเมษก็ทำให้กว่าที่คุณจะได้เงินมาแต่ละบาทกว่าที่คุณจะได้ความสำเร็จมาแต่ละขั้น คุณก็จะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อต้องรอคอยต้องอดทน แต่เชื่อไหมคะว่าชาวเมษหลายคนนะ สองปีที่ผ่านมาก็สามารถผ่านบททดสอบโหดๆจากดาวเสาร์จนสามารถตั้งหลักตั้งตัวได้ บางคนก็มีเงินแต่หลักแสนหลักล้านในบัญชีเรียบร้อยกันแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไม่โดนค่ะ คุณก็อย่าเพิ่งเครียด นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นดวงเดิมของคุณนะคะ อาจจะมีดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะคะ โคจรอยู่ในภพเสีย หรือว่าจรมาเป็นกาลีพอดี เอาล่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาตั้งหลักตั้งต้นสู้กันใหม่ และดาวเสาร์ในราศีมีนนั้นค่ะ ก็เป็นเครื่องการันตีว่าคุณจะเหนื่อยน้อยลงกว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เพราะว่าดาวเสาร์กำลังจะเข้าวินาศนะคะ พอดาวแห่งความทุกข์ทุกข์ยากๆเข้าไปเป็นวินาศแบบนี้ นั่นก็แปลว่าความสำเร็จที่มันเคยยากเคยเหนื่อยจะง่ายขึ้นมานั่นเอง และที่สำคัญนะคะ กุมภาพันธ์นี้ปรากฏว่าดวงดาวน้อยใหญ่ค่ะชาวเมษ โดยเฉพาะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ กำลังจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จไหนจะมีดาวอาทิตย์ดาวพุธปิดท้ายด้วยดาวอังคารนะคะ ดาวประจำตัวที่จะยกเข้าสู่ราศีกุม นี่จึงเป็นจุดที่เรียกได้ว่าประตูขุมทรัพย์ของคุณกำลังจะเปิดกว้างมากๆในรอบปีนี้ค่ะ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แม่หมอขอแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวเมษทั้งหลายคะ ถ้าหากเราจะมองย้อนกลับไปเนาะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลายคนนะคะจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกินกับภาระความรับผิดชอบ เรียกว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอด หมดเรื่องนี้เรื่องนั้นก็มารอนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงดาวเขาชุมนุมกันอยู่ภายใต้ภพกัมมะค่ะ ไหนจะดาวอังคารดาวประจำตัวนะคะ ก็โคจรเป็นมหาอุดอีกต่างหากนะคะ นั่นก็แปลว่าสถานการณ์แวดล้อมมันจะบังคับให้คุณต้องขยันต้องลุยต้องสู้อยู่ตลอด และแม่หมอก็อยากจะให้ชาวเมษทั้งหลายเบาใจได้เลยนะคะ เพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้บรรยากาศในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป เพราะว่าดวงดาวสำคัญนั้นก็กำลังจะพากันย้ายเข้าสู่ราศีกุม เข้าไปอยู่ในภพลาภะที่หมายถึงโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ได้มาโดยง่าย ก็ทำให้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่วาเลนไทน์เป็นต้นไปหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตจะง่ายขึ้นแล้วนะคะ และก็ยังเป็นโอกาสที่ชาวเมษอยู่ๆจะได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จมาแบบง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไป เอาละค่ะทีนี้นะคะ แม่หมอจะพาชาวเมษไปไล่เรียงไทม์ไลน์การโคจรของดาวแต่ละดวงนะคะ ว่าจะส่งผลเช่นไรกับคุณบ้าง เริ่มต้นจากในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ ดาวศุกร์เนาะตัวแทนของความรักและการเงินจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม มีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช และสำหรับคำว่าอุจจาวิราชนั้นนะคะ ก็หมายถึงสิ่งที่จะได้มาง่ายๆนะคะ ไม่เปลืองแรง เหมือนมีบุญกุศลมีมือที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือ และเมื่อดาวการเงินของคุณนะคะ โคจรได้มาตรฐานที่ดีในภพลาภะแบบนี้นะคะ ก็ย่อมจะเป็นโอกาสที่ชาวเมษจะหาเงินง่ายได้เงินเยอะนะคะ เงินทองผลประโยชน์ก็จะมาจากการเจรจาการค้าขาย หรือว่าจะเป็นผลกำไรจากการลงทุน บางคนก็จะได้เงินแบบพลัดพลัดนะคะ จะได้เงินเพิ่มจากความรักความเสน่หา อาจจะได้เงินจากคนรักแฟนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะเมตตาเติมเงินให้กับคุณนะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ มันก็จะมีเหตุการณ์สำคัญซ้อนกันอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ เมื่อโคจรเป็นโชคเป็นลาภนั้น ก็ย่อมหมายความว่าความสำเร็จของคุณจะเป็นที่ประจักษ์นะคะ จะมีชื่อมีเสียงเป็นที่ยอมรับ ใครที่รอเลื่อนขั้นรอข่าวดี หรือว่ารอเครดิตสินเชื่อจากธนาคาร นับว่าช่วงนี้มีโอกาสจะสำเร็จสูงมากทีเดียวนะคะ สองก็คือนะคะ ดาวเสาร์กำลังจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ในมุมดีๆค่ะ เมื่อดาวเสาร์เข้าวินาศนั้นก็แปลว่าความทุกข์ความเหนื่อยจะวินาศไปนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามในมุมที่ต้องระวังก็มีเช่นกัน สำหรับใครค่ะชาวเมษที่คุณอาจจะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์ หรือว่าบริษัทที่คุณทำงานอยู่ในปัจจุบันนั้นเหมือนกำลังจะดูแย่ลงไปเรื่อยๆนะว่าจากนี้ต่อไปคุณจะต้องมองหาทางหนีทีไล่นะคะ อาจจะต้องลองมองหาอาชีพใหม่ งานใหม่เอาไว้บ้างนะคะปิดท้ายค่ะในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารซึ่งก็เป็นดาววาสนาของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม และเมื่อดาววาสนาของเรานะคะ ไปเคลื่อนตัวอยู่ในภพแห่งลาภผลแบบนี้นะคะ ก็ย่อมจะเป็นจุดที่เรียกว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังนั่นเองค่ะชาวเมษ จากนี้ไปจะคิดจะทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายกว่าคนอื่นนะคะ หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หลายคนเรียกว่าจะได้รวยเปรี้ยงปร้างแบบไม่เกรงใจใคร กล่าวเป็นว่านะคะ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวเมษก็จะมีความกระตือรือร้น อยากสำเร็จ อยากรวย อยากทำนั่นทำนี่ และสิ่งที่คุณได้ลงมือทำนะคะ แน่นอนว่ามันจะออกดอกออกผลแบบทันตาเห็น ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดีดวงปังแบบสุดๆ ในรอบปีนี้อยู่เหมือนกันนะคะ ในด้านการงาน เอาละค่ะ ในเรื่องงานของชาวเมษนะคะ กุมภาพันธ์นี้แม่หมอมองว่าจะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ จะย้ายราศีในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ก็จะทำให้จากนี้ต่อไปนะคะ ตัวของชาวเมษลึกๆคุณจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับอนาคตตัวเองมากขึ้นค่ะ เช่นมันจะมีความอยากเปลี่ยนงานย้ายงาน หรืออยากจะไปทำอะไรให้ชีวิตมันมั่นคงกว่าเก่า และแม่หมอก็แนะนำนะคะว่าช่วงนี้ลองศึกษาหาข้อมูลกันไปก่อน ดาวเสาร์เป็นดาวที่เดินช้าค่ะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบกดดันตัวเองเกินไปนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะ อิทธิพลของดาวอาทิตย์นั้นนะคะ ก็ถือว่าจะผลักดันให้คุณมีเกณฑ์ จะได้โปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ หรือว่าบทบาทที่ใหญ่ขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะถูกดันให้ขึ้นไปเป็นหัวหน้า เป็นตัวแทน หรือต้องเป็นคนตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ ใครที่กำลังคิดเปลี่ยนงานนะคะ เดือนนี้ก็เป็นจังหวะเหมาะกับการที่คุณจะเริ่มวางแผน เริ่มคุยนะคะ บางท่านก็จะมีคนแนะนำช่องทางใหม่ๆ หรือก็อาจจะมีข่าวดีๆนะคะ จากที่ที่คุณเคยติดต่อไว้เข้ามานะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เดือนนี้ก็เหมาะกับการที่เราจะไปสร้างเครือข่ายสร้าง connection นะคะ เช่นเข้ากลุ่มใหม่หาเพื่อนร่วมลงทุนใหม่ และถ้าหากคุณเป็นคนค้าขาย ก็อาจจะต้องลองหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของที่มันทันสมัยหรือว่ากำลังฮิตเข้ามาวางขายเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะได้เรียกลูกค้าหน้าใหม่นะคะ หรือท่านใดที่อาจจะมีหน้าร้านขายของ ช่วงนี้การไปออกบูธหรือว่าเปลี่ยนที่ค้าขายบ่อยๆ ถือว่าจะค้าขายดีมากเป็นพิเศษนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภสำหรับแหล่งรายได้หลักของชาวเมษนะคะก็จะมาจากงานประจำจากอาชีพที่ทำและก็ความสามารถของตัวคุณเป็นหลักอยู่นะคะแต่ว่าข่าวดีในเดือนนี้ก็คือนะคะคุณจะมีรายได้เพิ่มจะมีรายได้เสริมมาจากงานที่เพื่อนหรือว่าคนรู้จักแนะนำมาให้ทำเป็นพิเศษค่ะบางคนก็อาจจะได้เงินจากช่องทางออนไลน์นะคะเช่นจากการรีวิวการทำคอนเทนต์เป็นนายหน้าปักตะกร้าขายของนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมค่ะว่าชาวเมษจะมีดาวพุธกับดาวศุกร์โคจรร่วมกันในภพลาภะนั่นก็แปลว่าปากจะพารวยคำพูดคำจาจะนำโชคมาให้แหล่งเลขมงคลของชาวเมษในเดือนนี้นะคะอาจจะมาจากหมายเลขโทรศัพท์หรือว่ารหัสผ่านที่คุณใช้บ่อยๆนะคะรวมไปถึงเลขที่เกี่ยวกับเพื่อนนะคะไม่ว่าการที่เราจะซื้อตามเพื่อนหรือว่าฝากเพื่อนซื้อก็ได้ประมาณนี้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดนะคะก็เรียกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจผ่านเพื่อนผ่านงานกลุ่มหรือว่าโซเชียลคนคนนี้จะดูเป็นคนที่มีบุคลิกกระตือรือร้นพูดเก่งมีพลังชีวิตสูงความรักก็มักจะเริ่มจากทัศนคติการที่คุยกันถูกคอนะคะแต่แม่หมอต้องบอกก่อนนะคะว่ายังไงคุณอย่าได้รีบผูกมัดนะคะเพราะว่าถือว่าต่างคนก็ต่างมีโลกของตัวเองที่อาจจะต้องใช้เวลาปรับเข้าหากันค่ะส่วนคนที่มีคู่นะคะดาวศุกร์ก็โคจรเป็นลาภเป็นผลพอดีแปลว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้แฟนจะเปย์คุณหนักมากนะคะบางครั้งนะคะคู่ของคุณก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินจนทำให้คุณนั้นจะมีความสุขตามไปด้วยและก็เป็นจังหวะที่เหมาะกับการที่จะควงกันไปออกงานสังคมเปิดตัวให้โลกได้รู้ถึงความสัมพันธ์บ้างก็ดีนะคะอย่าลืมค่ะว่าช่วงนี้ดาวพระราหูเองก็โคจรในราศีกุมเช่นกันดังนั้นค่ะใครที่ไม่แสดงตัวนะคะว่าเป็นเจ้าของคุณอาจจะถูกคนที่ซ่อนตัวอยู่คว้าเอาไปได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังชาวเมษค่ะคุณจะมีทั้งดาวพระเกตุกับดาวเสาร์โคจรเป็นวินาศค่ะดังนั้นก็ขอให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับคนแก่นะคะเช่นอาการที่เราจะขี้หลงขี้ลืมบางคนจะมีอาการปลายประสาทอักเสบอาการชาหรือจะเป็นตะคริวอยู่บ่อยๆนะคะบางคนก็จะมีอาการปวดข้อปวดกระดูกต่างๆและอีกประเด็นที่คุณจะต้องระวังก็คือนะคะก่อน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ช่วงนี้ถือว่าคุณจะต้องระวังอุบัติเหตุที่มาจากความรีบร้อนความใจร้อนนะคะและก็ความประมาทเลินเล่อนี่แหละค่ะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดบาดแผลได้นะคะ ในวันที่เหนื่อยใจเพราะคนในครอบครัวหรืออาจจะอึดอัดเพราะว่าปัญหาจากญาติพี่น้องจะได้แก่วันที่ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่เก้าถ้วย หนึ่งคทา และหกคทา เราก็มาเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกกันเลยนะคะสำหรับไพ่เก้าถ้วยก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งความสุขสมหวังค่ะแม่หมอจะเรียกว่าเป็นไพ่แห่งการกินอิ่มนอนหลับเป็นไพ่ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตและเมื่อมีไพ่ใบนี้เข้ามานะคะก็อาจจะทำให้ชาวเมษช่วงนี้คุณจะอยู่ในจุดที่มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะบางคนก็มีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ไปงานบุญงานแต่งงานเฉลิมฉลองหรือก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการดูแล take care อย่างดีจากคนรอบข้างรอบตัวยังไงช่วงนี้แม่หมอแนะนำนะคะชาวเมษระวังน้ำหนักจะขึ้นเอาขึ้นเอาด้วยนะคะส่วนไพ่หนึ่งคทาไพ่ใบต่อมานะคะก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจกุมภาพันธ์นี้นะคะตัวของคุณนั้นก็อาจจะมีไอเดียใหม่หรือจะมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เลือกมากขึ้นและถ้าหากอยากจะทำอะไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการค้าขายก็ขอให้ลงมือทำกันได้เลยนะคะอย่ามัวแต่ชักช้าเพราะนะว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชีวิตของคุณได้ก้าวไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งเลยนะคะปิดท้ายด้วยไพ่หกคทาไพ่แห่งความสำเร็จและชัยชนะเอาล่ะถ้าหากคุณกล้าที่จะเริ่มต้นลงมือนะคะผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความสำเร็จศัตรูที่เคยขัดขวางจะแพ้ภัยนะคะหลายคนก็เรียกว่าจะมีข่าวดีเนาะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความสำเร็จนะคะเกี่ยวกับการสอบแข่งขันสอบบรรจุสอบเข้าเรียนดังนั้นหากคุณคิดทำสิ่งใดในเดือนนี้ก็ตามนะคะชาวเมษแม่หมอก็ขอให้คุณจงมั่นใจแล้วลุยให้เต็มที่กันได้เลยนะคะ เอาละค่ะชาวเมษทั้งหลายคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแม่หมอต้องบอกเลยค่ะว่าคุณไม่ได้แค่ผ่านพ้นช่วงเวลาที่หนักหนาเท่านั้นนะคะแต่คุณกำลังจะได้ยกระดับชีวิตของตัวเองให้สูงขึ้นไปอีกขั้นเนาะหลังจากที่เป็นคนที่ต้องอดทนต่อสู้ล้มลุกคลุกคลานนะคะจากนี้ไปก็จะกลายเป็นคนที่รู้จักวางแผนรู้จักรอนะคะกุมภาพันธ์นี้ก็เรียกได้ว่าทุกความเหนื่อยที่ผ่านมาของคุณจะไม่สูญเปล่าอีกต่อไปเพราะว่าดวงดาวกำลังจะชุมนุมกันให้ลาภให้ผลคุณอยู่ในภพลาภะแบบเต็มๆก็ถือว่าคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่หวังที่รอกันนั่นเองค่ะและสุดท้ายนี้นะคะแม่หมอก็ขอให้ชาวเมษทุกท่านนะคะขอให้คุณหมดทุกข์หมดโศกขอให้เฮงให้ปังนะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะแล้วก็ขอให้ชีวิตของคุณจงก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ